แมลงวันถูกตอม
วิกฤตน้ำท่วมปีนี้ทวีความรุนแรงมากกว่าทุกปี สร้างความเดือดร้อนในหลายจังหวัด อีกทั้งยังทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก อุปกรณ์ช่วยชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะรักษาชีวิตของผู้ประสบภัยได้ ภาครัฐจะดำเนินการอย่างไร ผู้ประสบภัยจะได้ประโยชน์จากอุปกรณ์เหล่านี้หรือไม่ ร่วมค้นหาคำตอบกับนายแพทย์ชาตรีเจริญชีวกุล เลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ และนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวร จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอชาตรีและคุณนิรัตน์นะฮะ
สวัสดีครับ
คุณหมอชาตรีคือท่านที่ยืนอยู่กับคุณโสพลนะฮะ
อ่านี่คุณหมอชาตรีครับ
อันนี้คุณนิรัตน์จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปภ
ครับ ครับ
นะครับ วันนี้มาในชุดเต็มยศเลย นี่ไม่ใช่ชุดคุณหมอแน่ นี่เป็นคุณหมอที่เตรียมเตรียมนะ
ชุดเตรียมพร้อมเต็มที่
ทำงาน
สมมติจะลงเรือไปไปแจกของให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับ คุณหมอไปด้วยเผื่อรักษาโรคน้ำกัดเท้าอะไรเนี่ยนะคุณหมอก็ต้อง อยู่ในชุดนี้
เตรียมพร้อมเรียบร้อยครับ
นี่เขาเรียกว่าอะไรฮะชุด
เสื้อชูชีพครับ
เสื้อชูชีพเป็นส่วนหนึ่งในอุปกรณ์การช่วยชีวิต
ครับ เป็นอุปกรณ์จำเป็นเลยนะ
จำเป็นเลยใช่ไหม
ก่อนที่เราจะลงน้ำทุกครั้งควรจะต้องใส่
ไม่ว่าจะว่ายน้ำเป็นไม่เป็นแข็งไม่แข็งต้องใส่
ต้องใส่ครับ
ยิ่งในสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้ยิ่งต้องใส่
ครับ
ถ้าผมว่ายน้ำแข็งมากๆเลยนะผมเก่งมากๆว่ายน้ำเร็วด้วยแล้ว ไม่ไม่จำเป็นน่ะลงเรือไป
คุณกนกอาจจะเก่งในในสระน้ำไงสระโอลิมปิกได้แต่ว่าน้ำ
เออ
น้ำที่เชี่ยวๆอย่างเจ้าพระยา หรือน้ำท่วมอย่างเงี้ยมันก็คนละสถานะกัน
น้ำท่วม อ๋อเหรอฮะ
ครับ
อ๋อ
น้ำน้ำท่วมตอนนี้กับน้ำน้ำน้ำสระทั่วๆไปมันมันต่างกันยังไง
เออ
หนึ่งความแรง
อ่าอ่า
สองความเย็นของน้ำ
ขอความเย็นของน้ำ
ครับ
โอ้ความเย็น
ซึ่งอาจจะทำให้เราเป็นตะคริวได้ในช่วงเวลาไม่นานครับง่ายมาก
ง่ายมาก
อืมน้ำมันเชี่ยวใช่ไหม
อ๋อ
ครับ
เราจะเอาไม่อยู่
น้ำเชี่ยวมันก็จะทำให้เรา ทรงตัวไม่ได้ก็จะพัดเราไปด้วยความแรงเนี่ย
อ๋อฉะนั้น
นะครับถึงว่าเราว่ายน้ำแข็งเราอาจจะต้านไม่ไหว
อ๋อ
ครับ
เออโอ
ครับแล้ววิธีใส่ก็ต้องใส่ให้ใส่ให้
้
ใส่ให้ถูกครับ
ถูกด้วย
ใส่ยังไงฮะก็ก็ใส่แบบนี้ฮะ
อืม
ใส่แบบนี้นะครับแต่ก่อนจะไปเป็นแบบนี้
อ่า อ่าแต่ก็จะอ่าลองดูนะฮะ
เยอะ ย้อนไปนิดนะฮะ
อ่าใส่ปุ๊บเรียบร้อย อ่าใส่เลยฮะอ่าใส่
ส่วนใหญ่น
ส่วนใหัญ่ใส่
กท่องเที่ยว จะขึ้นเรือจะใส่แค่นี้
จบละ
ใช่ใช่
จบละ
อ่า
ถามว่ามีผลไหม มีผลแน่นอนครับเมื่อท่านตกน้ำเสื้อจะกางท่านออก
ไม่มีผลเลยเลยไม่ช่วยอะไรเลย
เสื้ออาจจะหลุดไปเลย
อ่า
และหน้าท่านหรือหน้าท่านอาจจะจมน้ำ
คือน้ำเชี่ยวเนี่ยน้ำเชี่ยวมันจะพัดเอาเสื้อหลุดไปเลยใช่ไหม
อ๋อ
ครับ
ต้องพอใส่ปุ๊บต้อง
ต้องต้องติดให้หมดล็อกให้หมด
ล็อกให้หมด ติดให้หมดล็อกให้หมด
ตัวข้างล่างด้วย แล้วไม่จบแค่นี้นะครับ
ครับ
คนจะนึกว่าจบแค่นี้ที่สำคัญ
อ่าใช่ใช่ส่วนใหญ่จะนึกว่าจบแค่นี้แล้ว
โอ้ไปที่ตรงวางขารอบมาด้วย
ครับ ครับ
ล็อกอีก
ล็อกนะครับ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นมันหลุด
เวลาผมไปเที่ยวอัมพวาผมลงเรือเนี่ยผมก็สั่งให้
ใส่แค่นี้ป่ะ
เด็กๆนี่แค่นี้ล็อกตรงนี้แล้วผมไม่มีตรงนี้นะ
อ่า คือเขาไม่มีให้ใส่หรือว่ามีแล้วไม่ใส่
มีมีมี
มีฮะทุกตัวต้องมีครับถ้า
อ๋อมีแต่เราไม่ใส่เอง
ผมเพิ่งรู้เนี่ย
มาตรฐานต้องมี
ส่วนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใส่กันครับก็
เออต้องแบบ
อ๋อ
ดูว่าใส่แค่นี้พอ
คล้องมานี่โอ้โหโอ้โหนี่รอดตายมาได้เนี่ย
อืม คือถ้าไม่ถ้าไม่ใส่ด้านล่างที่ตรงรั้งตรงวางขาเนี่ย
เออ
เดี๋ยว
มันมันอาจจะหลุดหลุด
ผมสาธิตให้ดูเลย
อ่า
ตกหลุดไป
อ๋อหลุดทางหัวได้อีก
หลุดเลยฮะหลุดง่ายๆเลยครับ
หลุดทั้งหัวเลยเหรอโอ้โ
ครับ
อืม
เพราะจังหวะตกน้ำมันโดดลงไปน้ำก็
ห
แรงกระชากมันอาจจะกระชาก
กระแทกขึ้นมา
ครับเพราะโฟมนี่มันลอยฮะ
หลุดไปทั้งอันเลยก็ได้
ผมมาลอย
อืม
โฟมมันลอย
แต่ถ้าเกิดเนี่ยรัดตรงตรงรอบมาตรงขาปุ๊บเนี่ยยังไงก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
ก็ดึงไว้ก่อน
อย่างเงี้ยยังไงก็อยู่แค่นี้แล้วรัดให้แน่นนะ
ถ้า ถ้าคนคนนี้ว่ายน้ำไม่เป็นเลยและทำถูกต้องหมด
นะ งานหน้าเขาไว้ยังไงก็ไม่จม
ไม่จมใช่ไหมอ๋อลอยได้เลยเออ
ครับ ครับ
เอาจ
โอ้โห
เอาจมูกค้นน้ำไว้ก่อน
ครับ
ส่วนใหญ่ลงไปแล้วพวกนี้จะหนากว่า
แล้วแล้วแล้ว โอ้ความหนาของมันเนี่ยฮะ ความความหนาของมันก็ก็มันมีมาตรฐานของมันไหมฮะคุณคุณนิรัตน์
มาตรฐานที่ทำให้ปลอดภัยนะครับด้านหน้าควรจะนั่งหนากว่าด้านหลัง ถามว่าทำไม
ทำไมฮะ
โฟมที่หนากว่าก็จะมีความสามารถในการลอยน้ำเหนือมากกว่าใช่ไหมครับ
มากกว่า ก็จะแหงนหน้า
หน้าเราก็จะได้ลอยแล้วหายใจได้ครับ
อ๋อ
เออไม่เท่ากันด้วยนะคุณโสพลเออนี่ได้มาตรฐานเลยข้างหน้าหนากว่า
เออ คุณหน้าคุณหมอ
หนากว่า
ครับ
เออชัด
อ๋อจะทำให้หน้าหน้าแหงนขึ้น
ลอย
นั่นไง
นะอ๋อ
ครับ
แล้วแล้วแล้วที่ที่วางขายทั่วๆไปที่ถ้าถ้าคุณผู้ชมจะไปเลือกซื้อเนี่ยวิธีการเลือกซื้อเสื้อชูชีพที่ถูกต้องเนี่ยควรจะเลือกยังไงบ้างครับ
ถ้ามีมาตรฐานได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีมาให้ดูนะครับเขาจะมีมาตรฐานความปลอดภัยของเขาขอขอตัวอย่างเลยครับ
อ่า แบบนี้ใช่ไหมครับอันนี้ใช่ไหม มีไหม
คุณหมอคุณหมอมีวางขายไหมพวกนี้คุณหมอฮะ
ก็อยู่ตามท้องตลาดมีนะฮะพวกแมคโครบิ๊กซีโลตัสพวกนี้มีครับแต่มีหลากหลาย
อ๋อมีใช่ไหมเออ
อ๋อมีเหมือนกันใช่ไหมครับ
ราคาตั้งแต่ ตั้งแต่ถูกจนถึงแพงนะฮะ
มีเขาถ้าถ้าถ้าจะให้ดีแต่ดูง่ายเขาจะจะต้องมีมาตรฐานความปลอดภัยเขาไว้แต่ถ้าไม่มีนะครับเราก็ดูตัวที่น่าจะใหญ่หน่อย
อ๋อ อืม
แล้วก็
อืมอืม
น่าจะรับน้ำหนักเราได้
อืม
อืม
ความหนาของโฟมด้านหน้าก็ควรจะหนากว่าอย่างที่ผมผมเรียนให้ทราบ
ครับ
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ
ครับ
อันนี้ต้องผ่านเครื่องหมายมอกด้วยใช่ไหม
ปัจจุบันยัง
ยังยังไม่มี
ยังไม่ค่อยมีนะครับ
ยังเลยอ๋อเลยฮะเออแต่ก็ดูก็แล้วกันดูให้มันมี
ก็
ข้างหนา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับที่ล็อกแน่นหนาหน่อย
แล้วก็ข้างล่าง
เออ
แล้ว
นะครับ
ที่
ด้านล่าง
ที่เย็บดีเอารับน้ำหนักเราอยู่ไหมนะครับ
ล็อกแน่นหนา มีเสื้อชู
นกหวีด
มีนกหวีดด้วย
นกหวีดด้วย
อ่านกหวีดเป็น
ไหนฮะ
ต้องมือ
อ๋อเอาไว้ทำไมเอาไว้ทำไม
ถ้าจะให้ดี
ช่วยชีวิตนะฮะตอนนี้ตะโกนหรือว่าเป่า
สมมติ
เรียกความช่วยเหลือ
เพื่อความช่วยเหลือ
ช่วยชีวิตอาจจะช่วยชีวิตตัวเองเวลาเราลอยไปติดอยู่ในมุมไหนก็ไม่รู้
เขามอง
อืมอืม
เขา
ไม่เห็น
อืม
มองไม่เห็น
ครับ
อืม
เคยดูเคยดูไททานิกไหม
กลางคงกลางคืนมันนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า
เวลาโรสเขาเป่าอ่ะ
นางเอกนางเอก
แค่พิ้วๆก็ได้
ถ้าไม่มีนกหวีดนี่ไปเลยนะ
โรสคงตายไปแล้ว
เพราะว่า
ครับ
ร้องจนหมดเสียงอ่ะ
ครับนี่นี่คือประโยชน์ของเขาครับ
อ๋อ มีเสื้อชูชีพเด็กไหม
มีครับ
มีไหมฮะ
มีครับ
หรือว่าต้องตัวใหญ่แบบนี้ถึงจะได้มาตรฐาน
ก็ต้องตัวที่เหมาะเขานะครับ
เหมาะกับเขาใช่ไหมเสื้อชูชีพเด็กก็มีขายใช่ไหมฮะ
เด็กก็มีฮะ มีขาย
มีครับ
เออแต่ว่าต้องให้ให้อุปกรณ์เนี่ยเครื่องล็อกเลิกเนี่ยมี
ให้ครบเหมือนกัน
ครับ
แบบนี้
ครับ
โอ้แต่ทีนี้ สมมติชาวบ้านต่างจังหวัดเนี่ยไม่ได้มีห้างเขาไม่ได้จะไปซื้อที่ไหนไม่มีเสื้อใส่เนี่ย ทำยังไงฮะ
มีอุปกรณ์ที่
หาง่าย
ง่ายๆนะครับ
เสริมได้
หาง่าย
อย่างเช่น
พอจะช่วยเขาได้
หาได้ในบ้านเลยนะครับ
โอ้ยใครกินน้ำเยอะแยะในเช้าวันนี้เฮ้ยแล้วไม่ไม่เอาขวดเคยไป
แล้วไม่เก็บด้วย
เออ
นี่คืออะไรฮะอุปกรณ์ที่เราทิ้งกันข้างถนนในขวดโค้กลิตรนะครับ
ขวด
ครับ
เกาะเข้าไว้
อ๋อ
สี่ขวด
สี่ขวดต่อต่อหนึ่งคน
ก็ก็ลอยแล้ว
อยู่ได้สบาย
อ๋อ
ทดทดสอบมาแล้วนะครับ
ไหนทำทำไงสมมติสมมติผมอ่ะผม
อ๋อเหรอครับ
เดี๋ยวผมให้เจ้าหน้าที่
ทำไง ไหน
สาธิตเลยนะฮะ
อ่า
อ่าอ่าลองดูครับลองดู
อ๋อนี่ผูกท่านผู้ชมฮะผูก
อันนี้
ครับ
เชือกไว้
ผูกที่หัว
อ่า
ผูกที่หัวไว้ครับเราก็
คาที่หน้าอก
พยุงตัวไว้ครับคาดไว้ที่หน้าอกสมมติถ้ากรณีที่ตกน้ำนะครับ ตรงนี้จะทำให้พยุง
ครับ
อืม
พยุงได้แต่ถ้า
พยุงตัวเราลอยขึ้น
ครับแต่ถ้าไม่ได้ผูกจริงๆนะครับ
อืม
เราก็จะใช้ ในลักษณะวิธีการเหน็บ
ไหน
นะครับเหน็บเท้า เหน็บแขน นะครับหรือถ้าไม่มีอย่างนี้
อ๋อ
เหน็บไปให้ได้มากที่สุด
จริงๆ ครับเหน็บก็คือจะทำให้เราพยุงตัว พยุงตัวลอยขึ้น แล้วก็ค่อยๆหาทางเข้าฝั่ง
แต่อันนี้อาจจะอยู่ได้ไม่นานเท่ากับถ้าเกิดว่าเราเราใช้เชือกมัดรวมๆ
ใช่ครับ
ถ้าผูกไว้จะ
กันไว้
ถ้าผูกไว้จะดีหรือ
ดีกว่า
อ๋อ
หรือถ้าจำเป็นจริงๆอาจจะเป็นลักษณะขวดเล็ก ยัดเข้าไปในเสื้อ
อ๋อ อ๋อก็
อืม
เสื้อ
ช่วยได้
ช่วย
อืม
ได้
ได้ครับสักสี่ขวด
อืมอืม
ก็เหมือนเหมือนเป็นโฟมแผ่นหนึ่ง
ยัด ยัดเข้าไปนะครับ
อ๋อ
เอาขวดเล็กหน่อย
ครับจะสามารถ
อ๋อแล้วมีพวกเวลาเวลาคนบริจาคมีอย่างเงี้ยน้ำเนี่ยเยอะเลยใช่ไหม
เยอะเลยเยอะเลย
ครับเอามาใช้ประโยชน์แล้ว
อ๋อใส่เสื้อแล้วเสื้ออาจจะเอาเสื้อใส่ในกางเกงหน่อยใช่ไหม
อ๋อ
ครับเสื้อใส่ในกางเกงแล้วก็
แล้วก็สอดไว้ในเสื้อเออ
ก็ยัดยัดเข้าไปด้านในเสื้อนะครับยัดเข้าไปด้านในเสื้อ
อ๋อ อ๋อเออ
ครับก็จะจะให้เป็นการพยุงตัวให้ลอยได้นะครับ
ใช่ใช่ผมว่าดีกว่าหนีบหนีบแล้วบางทีใช่ไหม
ใช่ใช่มันอาจจะหลุดง่าย
อาจจะหลุดได้ครับ
บางทีแบบเผลอแบบกลางแขนเออ
ใช่ใช่
คือตรงตรงไหนสะดวกที่คิดว่าไม่หลุดเนี่ย
ต้องเตรียมอันนี้ไปเลย
พยายามให้อยู่กับตัวเราไว้
อืมอืมอืม
ลมในนี้จะทำให้ตัวเราลอยได้
โอ้นี่สำคัญนะฮะท่านผู้ชมฮะ
โอ้อันนี้ใช้ของของภายในบ้านใช้ได้เลย
อันนี้สำคัญเลยท่านดูไว้นะ
ของในบ้านเรามีอยู่แล้ว
ใช่ฮะ เพราะมีอยู่แล้วคนไปบริจาคก็เยอะแยะ
แต่เมื่อก่อนคุณหมอบอกว่ามี
สมัยก่อนมะพร้าว
กะลามะพร้าวไอ้ลูกมะพร้าวนะครับสมัยก่อน
ลูกมะพร้าวตอนนี้เราเป็นนี้สะดวกกว่าเยอะ
อืม
อ่าแต่ต้องต้องต้องกินน้ำให้หมดก่อนนะครับไม่ใช่น้ำเต็มเต็มแล้วไปผูก
เตรียมไว้เลยฮะ
ฝาด้วยนะครับ
ปิดฝาด้วยปิดฝาด้วย
สำคัญต้องปิดฝาครับ
เออใช่ใช่
ถ้าไม่ปิดฝาน้ำเข้าไป
เดี๋ยวน้ำ
เดี๋ยวจมกว่าเดิมนะครับ
ก็จม ครับ
น้ำเต็มขวดเลยใส่ไว้ในเสื้อ
ใส่เต็มที่เลย
เออ